โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง openchat นะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็วันนี้เราจะมาอยู่กันในคลิปของเกี่ยวกับน้องบูมกับน้องจักรนะ แบบ ถ้าใครอยากจะกดต้องเตรียมตัวยังไงทำไมคือณวันที่ผมอัดเนี่ยคือ คืนวันที่ 22 เนาะจะเข้าวันที่ 23 ละ เดากันว่าอีก 4 วัน 3-4 วัน 5 วันเนี่ย มันจะอาจจะเข้าตู้มาพร้อมกัน 6 ตัว 6 ตู้ 2 ตัว 6 ตู้ก็คือตู้บูม 3 ตู้ ตู้จักร 3 ตู้ เข้ามาพร้อมๆกันเลย เหตุผลเพราะว่ามันต้องเล่น co-op กัน ใครยังไม่รู้ว่าตัว Mechanic Skill มันเป็นแบบไหนไปดูในคลิปก่อนผมได้นะ เกี่ยวกับจักรบูมผมมีลงไว้แล้วว่าธาตุไหนทำอะไรได้บ้าง แล้วทำไมมันถึงต้องมาพร้อมกัน แล้วระบบการเล่นใหม่อ่ะมันต้องเล่นควบคู่กัน ถ้าเกิดยังไม่ฟังคลิปเก่าอาจจะฟังคลิปนี้ไม่รู้เรื่องนะครับ อันนี้ พูดต้องบอกไว้ก่อน เพราะว่าเป็นเรื่องใหม่จริงๆ การใช้ skill ของจักรจะทำให้ Active Skill ของบูม การใช้ skill ของบูมจะทำให้ Active Skill ของจักร มันจะแบบ Active ไป Active มา ซึ่งต่อมาถ้า คุณเลือก แค่2ตัว ก็คือจักร1ตัวบูม1ตัวเล่นได้ไหม คำตอบผมคือคิดว่าไม่ได้ มันไม่คุ้มที่จะกด เพราะว่า ถ้า กดมาแค่2ตัว คุณจะเล่นได้แค่ PVE กับ PVP ได้บ้าง ก็ไม่ได้ดีมาก แล้วก็ RTA ไม่ได้เลย เหตุผล RTA ไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดคุณเลือกบูม1ตัวจาก1ตัว ฝั่งตรงข้ามเขาก็แค่แบนบูม1ตัว คุณก็ต้องโดนบังคับว่าต้องแบนตัวเองก็คือแบนจักรเท่านั้น ทำอะไรไม่ได้เลย เขาจะเห็นทีมเราแบบโต้งๆเลย มันเป็นอะไรที่เสียเปรียบมากๆใน RTA นะ ใช้กันบ้านใน Guild War พอได้ 2 ตัวก็พอได้ไม่ได้แย่ แต่ถ้า ในความคิดผมนะ อย่างน้อยก็คือ2บูม2จักรเป็นมาตรฐาน หรือว่าถ้าจะเอา RTA แบบ โหดๆเลยนะ ผมมองแบบ2บูม3จักร หรือว่า2จักร3บูม คือต้องเข้าใจก่อนว่าตัวพื้นฐานมันเนาะ ตัวจักรอะ ตัวจักรคือตัวฝั่งขวามือนี้นะครับ พวกเนี้ย ฝั่งขวามือเนี้ย เห็นไหมวะ เห็นแล้ว เนี่ยเห็นเนาะ อันนี้อยู่ในโปรแกรมแต่งรูปนะ ไม่ใช่หน้าเกมนะ พอดีว่าไม่รู้จะเอาหน้าอะไรมา ก็ ฝั่งขวานี่คือจักร ฝั่งซ้ายนี่คือบูม อ่ะ เดี๋ยวผมพิมพ์ไว้ ตืดตืดตืด จาก อ้าว ชักคราม ภาษาอังกฤษเป็นชักครามนะครับ ภาษาไทยก็คือน้องจักรนี่แหละ แล้วก็ บูมนะ ฝั่งนี้เป็นบูม ส่วนฝั่งนี้เป็นจักร จักรเนี่ยเป็นขวาน จะได้เห็นภาพนะว่ามัน เล่นคู่กันยังไง ฝั่งนี้จะเป็นนักเวทกับ นัก ธนู จะพิมพ์นักนูแล้วรู้สึกแปลกๆ นักธนู คือเป็นโลของน้องเขา ก็แปลว่าบูมทั้งหมดเนี่ยจะเป็นแถวหลัง damage เนาะ แล้วก็จักรจะเป็นสายขวานตัวชนทั้งหมดเลย ทีนี้ เวลาเล่นอ่ะ ถ้าเราใช้ skill ถ้าเราโอ้ยโทษครับ ถ้าเราใช้พอดีต้องแอบเปิดโพยหน่อยนึง <laughs> skill มันเยอะจัดผมจำไม่ได้ขนาดนั้นเนาะ รู้คร่าวๆก็คือว่าอย่างไฟอ่ะ ถ้าเกิดผมใช้จักร ที่เป็นขวานไฟเนี่ย ใช้ skill ติด stun ถ้าจำไม่ผิดคือ stun 100% คือติดชัวร์ แล้วบูมทุกตัวจะใช้ skill พร้อมกัน แล้วส่วนมากพวกเนี้ยใช้ mana 3ส่วนมากนะ ไม่ถึง ต้องไปเช็คผมเท่าที่ผมดูตัวที่ผมสนใจแล้วกัน ตัวที่ผมสนใจคือไฟกับลมเนี่ย ส่วนมากใช้ mana 3มันใช้ mana น้อย หรือใช้ mana 4ก็คือดีมากๆ ธาตุลมจะเป็นเหม่อลอยซะเยอะ ธาตุไฟจะเป็น stun ซะเยอะ ซึ่งถ้า stun บวกกับเหม่อลอยมันก็แบบ การันตี kill มากๆเลยอะ ลองคิดสภาพนะ ถ้า จาก1บูม2แล้วกดใช้ skill ใส่ออเบีย โดยใช้ mana แค่3คุณโดน stun แล้วโดนเหม่อลอยไปก็คือจุกแล้วปะ ไหนดูดิบูม มันจะมีอันที่แบบติดปีกแดงไง ห้ามชุบ ลบ buff stun ธาตุไฟนะ บูมธาตุไฟจะเป็นลบ buff stun ห้ามชุบ ใช่ไหมบูมนะจะเป็นห้ามชุบทำเป็นทะลุโล่แตกดาบหัก passive ลด damage ธาตุลมจะเป็นเหม่อลอย ลบ debuff โล่แตกดาบหัก ไอ้ปีกแดงไปไหนวะ จากลมเหรอ ป้องกันการลบปีกแดงป้องกันการลบ debuff เนาะ ห้ามชบลบ debuff ไม่มีปีกแดงเหรอ ผมจำผิดเหรอ ไม่เป็นไรรอดูตัวเข้าแล้วเราดูวิธีเล่นคือถ้าติดปีกแดงได้มันจะค่อนข้างแบบจบๆอ่ะ แต่ถ้าติดปีกแดงไม่ได้ก็ไม่น่ามีปัญหานะส่วนมากมีลบ buff นะ ส่วนมากมีลบ buff ไม่ว่าจะเป็นตัว บูมลม ตัวเนี้ยบูมลมตัวเนี้ย มีลบ buff นะครับ แล้วก็จะมี จากน้ำตัวนี้ครับมีลบ buff คือถ้าเกิดเขาใช้ buff ปีกฟงปีกฟ้าคุณสมมุตินะใช้ skill จากที่เป็นขวานเนี่ยบูม active เอง คือมันก็ลบ buff แล้วป่ะแล้วถ้าคุณเลือกตัวหนึ่งเป็น บูมไฟ คือติด stun ติดเหม่อลอยลบ buff แล้วก็ ลบ buff อีกเหรอ อ๋ออย่างนี้ก็เล่นอย่างนี้ได้ ถูกไหมก็คือเอาเนี่ยใช้ลมเพื่อติดเหม่อลอยแล้วติดลบ buff ใช่ป่ะ แล้วคุณก็เนี่ยมาลบ buff ไง แค่นี้ก็ได้แล้วนะแค่นี้ก็เจ็บแล้ว คือต้องไปดูในรายละเอียด skill นะ ว่า คือในหนึ่งตัวมันจะเป็น เดี๋ยวผมเอาคลิปผมขึ้นมานะ ต้องขยายป่ะ ชึบ อะยังไงวะเนี่ย เอ้ย เนี่ยคุณจะเห็นว่า Moonlight Blow เนี่ยคุณต้องไปอ่านตรงคำว่า Moonlight Blow สำหรับตัวที่เป็นจักรนะ ว่ามันทำอะไรได้ใช่ไหมอย่างเนี้ย Moonlight Blow ของตัวจักรธาตุน้ำอ่ะ มันทำให้ลบ debuff ได้แล้วเราทำ damage แรงขึ้นขั้นหนึ่ง ทีเนี้ยเราก็แค่ไปหาว่าลมปะ บูมลมบูมลม เนี่ยบูมลม ทำให้ติดเหม่อลอยติดลบ buff อยู่ในท่า Boomerang Strike ก็คือท่า co-op นั่นหมายความว่าเราจะใช้บูมลม ในการใช้พลังในการใช้ skill co-op เราไม่จำเป็นต้องบังคับบูมลมเองเราปล่อยให้บูมลมตีธรรมดาแล้วเราใช้ skill จากตัวจักรแทน มันก็จะได้ทั้งเหม่อลอยได้ทั้งลบ debuff ซึ่งถ้าเกิดอยากเอาแบบ โหดๆหน่อยก็ลบไปเลย2 buff อย่างเงี้ยเหรอเล่นธาตุน้ำไง ก็เป็นไอเดียที่ดีนะไหนดูดิจากธาตุน้ำ จากธาตุน้ำเดี๋ยวผมคงไม่ลงละเอียดแบบนี้ทุก scenario เนาะ จากธาตุน้ำใช้ skill แล้วนี่ติดห้าม heal ด้วยนะเนี่ย unrecoverable เนี่ยก็คือห้าม heal ด้วย ไหน ขอดู skill ข้างบนหน่อยสิ ก่อนที่ลงมาข้างล่างต้องมีข้างบนเปล่าวะ ไม่มีอ่ะ ไม่มีก็ไม่เป็นไร เอาแค่คร่าวๆพอนี่เป็นจักร เดี๋ยวผมเลื่อนหาสิ บูมน้ำ อ่ะเนี่ย skill ข้างบนของมันคือ skill กดใช้ คือกดใช้แล้วเนี่ยจะติดห้าม heal แล้วก็แรงตาม attack speed ignore target damage reduction effect ก็คือพวกโล่ฟ้าพวกเกราะต่างๆเนาะก็คือจะทะลุเข้าไปเลย damage recover โอเค แล้วเนี่ยจะมีคำว่า co-op attack activation ก็คือทำให้ จักใช้ skill เอ๊ะ ผมต้องมาดูจากน้ำดีกว่า เพราะผมจะเอาเอฟเฟกต์บูมลมจาก co-op activate ตัวนี้ถูกไหม เนี่ย มันคือเราเป็นคนเล่นอะยังมึนเลยนะ ยังจำอะไรไม่ค่อยได้ เนี่ย skill จากน้ำกด active อะเรากดผูกจิตเราใช้เองอะหรือน้องใช้เองก็ตามนะ มันจะทำให้ติดสถานะห้าม heal นะครับ แต่เมื่อน้องใช้ skill เนี่ย มันจะติด co-op ก็คือทำให้บูมลมใช้ skill ด้วย ซึ่งบูมลมใช้ skill ทำให้ติดเหม่อลอย แล้วก็ติดห้าม ไม่ใช่ติดห้าม ติดเหม่อลอยเพื่อเพิ่ม attack up แล้วก็ลบ เอามันเป็นลบ debuff เนาะ เป็นลบ debuff ของเราไง แปลว่าธาตุน้ำมันไม่มีลบ buff ใน skill นี้ ก็ไม่ควรใช้ในจักร ทีนี้เราก็ต้องไปหาจักรธาตุอื่น ที่มีลบ buff แบบลบ beneficial นี่มันลบ debuff หมดเลยนี่นะ มีไหมนะ เราก็กดจากน้ำนะ เนี่ยถูกละ ใช้จากน้ำ skill 2 ใช้ mana 4นะ ลบ debuff 2อัน โอ้ โหดนะ ลบ debuff 2อัน แล้วถ้าเกิดเราเล่นคู่กับบูมน้ำหรือบูมไฟอ่ะ คืออย่างนี้ เมื่อเราใช้ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะ ตัวที่จะใช้จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เราเอาจักรขึ้นมาผูกจิต ใช้ skill 2 แล้วเอาบูมลมมาอยู่ในทีมนะ เอฟเฟกที่เราจะได้ มันคือ skill active กับ skill 2เนี่ย มันจะลบ buff 2อัน เราได้ Attack Co-op ก็คือทำให้บูมใช้ skill ด้วย ซึ่งบูมลมใช้ skill ด้วยจะทำให้ติดเหม่อลอย แล้วก็ลบ debuff เอางี้เหยียบมาฝั่งนี้เลยพวกหนู อย่างนี้แล้วกัน ต้องการพื้นที่นะฮะ เนื่องจากเราต้องการพื้นที่ ตืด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 อ่ะ โอเค มาดูทีละอัน จากน้ำ-2 debuff เอาเป็นตัวหนังสือสีแดงแหละ เนี่ย ลบ เอ้ย -2 buff ฟ้า อ่ะ จะได้ไม่งงนะ -2 buff ฟ้า ทีนี้มันจะทำให้ Active Skill ของ บูมลม ซึ่งจะทำให้ลบ buff แดง1อัน แล้วก็ ติดเหม่อลอยกับ Attack Up นะ -1 buff แดง แล้วก็ เหม่อลอย เหม่อลอยทำให้พวกออเบีย passive ไม่เด้งอะนะ แล้วก็ Attack Up Level 1 นะ อ่ะ เนี่ยคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในการใช้ mana เพียง 4 ใช้ mana 4 คุณได้ 4 เอฟเฟกต์แล้วนะ ต่อมาหาบูมอีกตัวหนึ่งดิ หาบูมอีกสักตัวหนึ่ง ตืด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 เดี๋ยวผมเลื่อนหาแป๊บหนึ่งนะ บูมไฟโล่แตก ติด stun โอ้ บูมไฟลบ buff อีกต่างหาก เอาเป็นว่าผมทำ combo เดียวให้ดูนะ คือทำหลาย combo นี่ ต้องใช้เวลาสักชั่วโมง เวลาไม่พอ ลบ debuff attack speed 2 ไหนดูลมสิ ธาตุลมอ่ะ ธาตุลม ลบ debuff ติดเหม่อลอย attack up อ๋อ ก็คือนี่นี่หว่ามึนละ เมาเอง <laughs> โอเค งั้นผมว่าไฟน่าจะดูดีสุดป่ะ อ๋อ แต่ว่าธาตุน้ำได้โล่แตก ใช่ไหม เอ๊ะ ธาตุไหนได้โล่แตก นี่ติด stun อ๋อ นี่ skill ธาตุไฟแหละ ผมทำไม่ผิด เนี่ย เราก็ select มาเลยว่าเล่น combo เนี้ยได้ บูมไฟ ปั้ง นั่นหมายความว่าเมื่อเราใช้ mana 4จาก น้อง เราจะได้ stun กับ <coughs> stun กับโล่แตกนะ stun stun โล่แดง debuff โล่แดงอะเดี๋ยวงง debuff โล่แดง เนี่ย คุณใช้ mana แค่4จาก skill 2ของจากน้ำ มันจะตีอย่างนี้เลยนะ แล้วตีที่ target เดียวกัน ทีเนี้ยเวลาคุณเล่น RTA คุณจะต้อง pick เนี่ย 2บูมมาละ บูมไฟกับบูมไฟกับ บูมลม ทีนี้คุณต้องการให้มีเหม่อลอยชัวร์ๆคุณก็ต้องเอาจากลมมา เอาจากลมมาอยู่กับข้างบนด้วย ซึ่ง คุณก็จะต้องเลือกแล้วว่า ขาดอะไรไหมวะ combo แบบนี้ -2 buff ฟ้าถ้าแปลว่าถ้าเกิดเขาแบนจากน้ำไปเราจะไม่มี-2 buff ฟ้าแล้วเราจะมีเมอร์ลอย แล้วก็ debuff โล่แดงเหรอโล่แตก มันก็จะไม่มีลบ debuff ใช่ไหม แปลว่าเราควรหาลบ debuff มาด้วยหรือเปล่าอะไรแบบนี้นี่คือวิธีเล่นนั่นหมายความว่าคนที่คิดจะกด combo ของน้องจากบูมเพื่อเล่น RTA คุณต้องกดอย่างน้อย4ตัว4ตู้ ผมไม่รู้ว่าเขาใช้ระยะเวลามาเท่าเดิมไหมแบบ14วัน15วันอะไรเงี้ย หรือว่าจะให้เวลาเดือนหนึ่งเลย เดือนหนึ่งแล้วไปเจอกันอีกทีพาลาดินเลยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ แต่ว่าถ้าเกิดคุณจะใช้ใน RTA ก็เนี่ย4ตัวแล้วคุณก็ใช้4ตัวเนี่ยในการกันบ้าน ใน Guild War หรือจะแบ่งเป็น 2-2 บ้านหนึ่งใช้จากบูม2ตัวแล้วไปเอาฮิว2ตัวอีกบ้านหนึ่งฮิวจากบูมอีกคู่หนึ่งแล้วก็ฮิวอีก2ตัวในการกันบ้าน ใน Guild War ส่วน RTA คุณก็ pick มา4ตัวหรือว่าคุณจะ pick 5ตัวก็ได้นะ เนี่ยคุณก็ใส่บูมน้ำอีกตัวหนึ่ง แล้วคุณก็ไปดูว่าบูมน้ำทำอะไรได้อีก นั่นหมายความว่า คุณใช้ skill แค่4หน่วยจากไอเนี่ย จากน้อง จากน้ำ คุณจะได้อะไรที่มันเบิ่มเบิ่ม เนี่ย ลบ debuff เพิ่ม attack speed อันนี้ก็จะดูไม่ค่อยว้าวแต่ว่า damage น้องเขามาจาก attack speed เนี่ยแต่ทีเนี้ย ถ้าพลิกมา ไม่โหดพอนะ หมายถึงว่าอันนี้ก็คือแบบสมมติว่าพลิกแบบเนี้ยไป5ตัวเนี่ยจาก2บูม3ถ้าเขาแบนบูมเราก็เลือกว่าจะแบนบูมหรือจักสักตัวหนึ่งถ้าเขาแบนจักออกเนี่ยแบนจักลมนี้ออกใช่ไหม เราก็จะเหลือตัวแบบนี้ใช่ปะเราก็ต้องเลือกแบนบูมตัวหนึ่งเราก็จะแบนบูมน้ำออก เราก็เหลือจักอย่างนี้เอ้ยเราก็จะเหลือบูม2ตัวจาก1ตัว แล้วเชื่อผมเหอะ ผมคิดว่าคนเล่นน้อยกว่า DK การที่คนเล่นน้อยกว่า DK หมายความว่าคนรู้ skill น้อยกว่า ทุกวันนี้คน เล่นคีหน้าหลายๆคนยังไม่รู้ว่า นูเวทลมทำอะไรได้ เวลา RTA เจอคนใช้นูเวทลมกดชุบไปสิ กดชุบไปมันชุบไม่ขึ้นเพราะว่านูเวทลมมันห้ามชุบ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะคนไม่ค่อยเล่นนูเวทลมคนเล่นแต่นูเวทน้ำคนรู้ว่านูเวทน้ำเหม่อลอย ซึ่งจากบูมผมบอกเลยว่าเข้ามาคนจะรู้ว่าเนี่ย จากลมกับ บูมลมมันเหม่อลอย หลักๆนะ แต่ไม่อาจจะไม่รู้หรอกว่า อย่างตัวอื่นทำอะไรได้ คือจะรู้แค่คร่าวๆอ่ะจะไม่รู้แบบทั้งหมด ซึ่งคนเล่นเองอ่ะจะได้เปรียบเพราะคนเล่นต้องมาทำการบ้านอย่างเงี้ย มานั่งจัดทีมก่อนว่าเราจะเล่นยังไง อ่ะต่อมาจัดทีมเสร็จแล้ว คุณรู้แล้วนะ คุณต้องใช้4ตัว 4ตัวนี้ไม่ใช่กด200โลแล้วคุณเอาไป RTA ได้ Awake 9มันก็ไม่พอถูกไหมมันต้อง Awake 11หรือ Awake 13เพื่อเอาไปเล่น RTA เพื่อไปเล่นจริง ใน RTA สูงๆต้อง Awake 15ด้วยซ้ำหรือว่าถ้า rune แน่นๆเลยอ่ะอย่างน้อยก็ต้อง Awake 13อ่ะ คือมีใน RTA สูงๆที่เอาไปแค่13คุณก็อยู่ใน RTA สูงๆได้ถ้าเกิดของคุณแน่นพอ ก็อาจต้องเตรียมสักตัวละ400-600โล4ตู้ก็ ผมให้ตู้ละ500โล4ตู้2,000โล เนี่ยครับความจริงที่ โหดร้าย ที่ต้องกดยังไม่พอนะ Devil อีกกี่ตัว เพราะถ้าเกิดคุณไม่ได้กดจนเป็น Awake 15มัน คือถ้าเกิดคุณไม่ได้กดจนสมุดเยอะๆจน Awake 15แล้วมีเศษเหลือมาอัพน้องจากน้องบูมอ่ะมันก็เล่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนที่จะเล่นจากบูมอ่ะผมคิดว่าต้องเป็นสุลต่านระดับหนึ่ง สายฟงสาย Free ข้ามได้ข้ามเลยครับ ใครเล่นคีน่าควรใครเล่นคีน่าสาย Free ควรกดตั้งแต่ตู้นูมาแล้วที่ผมเชียร์ว่านูกดมาเหอะนูกดมาเหอะทุกวันนี้ผมยังแบบรู้สึกเสียดายว่าผมกดมาน้อยไปผมยังอยากกดเพิ่มนูแม่งเก่งมากสำหรับคีน่า ตู้น่าจะเป็น ตู้หลังจากบูมเนาะจะเป็นพาลาดินซึ่งคีน่าก็จะไม่ได้ใช้เนาะ คิดว่าแล้วกันคิดว่าไม่ได้ใช้ในคีน่า ออเบียก็จะได้ใช้พาลาดินตู้นี้ออเบียข้ามได้เพราะว่าผมมองว่าการที่คุณต้องมาพลิกเยอะขนาดเนี้ย ออเบียจะไม่มีตัว heal มันจะไม่มีคน protect ออเบียต้องออเบียต้องมีตัวยั่วยุตัวหนึ่งหรือตัว buff ตัวหนึ่งหรือตัวกลางโล่ให้ตัว heal ให้อะไรเงี้ยซึ่งพอมันเยอะขนาดเนี้ยโดยที่เป็นแบบสาย จากบูมจะเป็นตัวที่เน้น attack เน้นการแปะ debuff ศัตรูไม่ค่อยมีการเอาตัวรอดให้ summoner summoner ต้องเป็นคนดูแลน้อง ดูแลน้องแบบหนักหน่วงเลย เพราะนั้นมันถึงเหมาะกับคีน่า แต่ว่าสำหรับน้องคีน่าที่ไม่มีงบที่จะเปิด ไม่ต้องเสียดายไป ถ้าคุณกดตู้นูมาแล้ว คุณใช้ธนูได้ ธนูโหดอยู่ดี ส่วนตัวผมเองผมใช้นูอยู่แล้ว ผมจะกดตู้พวกนี้เพิ่มเพื่อมาเล่น Guild War ผมกดจากบูมเพิ่มเพื่อเล่น Guild War ส่วน RTA ก็รอดูว่ามันจะดีกว่าธนูไหม เพราะถึงตอนนี้ผมก็ยังตอบไม่ได้ว่า จากบูมจะดีกว่าธนูไหม ตอบไม่ได้ เพราะว่าต้องดูตอนใช้งานจริงว่าเซิร์ฟเราเป็นยังไงเนาะจะเทียบกับเซิร์ฟนอกไม่ได้ ส่วนคนที่จะเล่น patch ไม่ใช่เล่นแค่คอนเทนต์ PVE อ่ะ มันก็อาจจะ กดสัก3ตัว มาเล่นคอนเทนต์ PVE แต่คุณก็ต้องไปนั่งดูเอานะว่า skill นี้ 300% ตีตามอะไร เนี่ยตีตาม damage ถ้าเกิดเลือดลดไปแล้วมันจะตีแรงขึ้น 0.5 ต่อเลือดที่หายไป skill ยังไงวะ เดี๋ยว ผมขออยากให้เห็นตรงที่ใช้ mana เฉยๆนี่ไม่เอา mana 4เนี่ย ใช้ mana 3ตี2ที228%กับ 7.6 max HP ของศัตรูปะ ก็404 450%ใช้ mana 3แล้ว active อีก2ตัว ลองคิดสภาพนะว่า2ตัวตัวละ 400%ก็ ทั้งหมด 1,200% โดยใช้ mana 3มันก็เป็นตัว PVE ที่ดีนะ แต่เป็นตัว PVE ของคีน่า ของคีน่า แล้วคุณใช้3ตัว มันจะคุ้มเท่ากับการใช้แวมลมหรือ น้องฮานาลินไหม ผมคิดว่าไม่ ผมคิดว่าทำกดไปขนาดเนี้ย ไม่ damage ก็ยังไม่ได้แรงเท่า แวนลมเนาะ คุณอาจจะใช้ได้แค่2ตัวด้วยซ้ำแล้วตัวเป็นแวนลม เผลอๆก็คือแวนลมกับฮานาลินจบ damage แรงพอแล้วแรงแรงเยอะมากแล้ว ส่วนดันต้นไม้ก็จะไม่ได้ใช้พวกจักรเพราะว่าตีติดคี คือต้นไม้มันลดการโดนคีใช่ไหม คุณก็จะไปใช้ธนู Silver Flank ที่ทำให้ ตีติดจุดอ่อนแล้วแรงโดยที่ไม่ต้องพึ่ง critical หรือว่าใช้แวมลมใช้ก้าวหางไฟสุดท้าย PVE มันไม่ค่อยได้ใช้ คืออยากจะกดมาเล่นสวยๆใน PVE มันกดได้นะ แต่ว่ามันไม่คุ้มที่จะคุณจะมาปั้น3ตัวขนาดนั้นนะ ปั้น2ตัวก็ damage สู้ใครไม่ได้อะ ว่าผมว่ากันตามตรงนะปั้น2ตัว damage อาจจะพอๆกับตัวอื่นตัวเดียวอะ damage ที่ได้อะแต่ว่ามันแปะ debuff ได้เยอะ หรือว่ามี buff ให้อะไรก็ว่าไป แล้วมันใช้ mana แค่3ในการแบบแปะ debuff เยอะๆอะไรเงี้ยมันคุ้มนิดนึงตรงในเรื่องแปะ debuff แล้วกัน มันก็จะเป็นการ boost ให้เพื่อนเราที่เล่นแวมลมกับน้องฮานาลิน แต่สุดท้ายแล้วไม่จำเป็นต้องเล่น combo จากบูมใน PVE ไง คุณไปเล่นแวนลมไปเล่นแวมลมไปเล่นฮานาลินไปเลยก็จบแล้ว เพราะนั้นผมมองว่า PVE อาจจะไม่ได้ใช้เลยจากบูมเนาะ จะเป็น content เกี่ยวกับ RTA กับ PVP ในมุมมองผมนะ วันนี้นะที่ผมอัดตัวยังไม่เข้านะ ยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูตัวเข้าก่อนว่าจะเป็นยังไง ส่วนตัวเก่งที่ เขาเก่งกันนะว่า น่ากดอ่ะจะเป็น2บูมนี้แล้วก็2จากนี้นะธาตุไฟกับธาตุลมนะ ก็คือเอามา stun กับเหม่อลอยหลักๆ แบบนี้ ตืดตืดพลิกมาอย่างนี้เลย อ่ะแบน คุณอยากแบนใคร แบนใครไม่ได้เลย อยากเก็บเธอไว้ทุกคน นะใช่ปะแบนใครไม่ได้เลยอยากเก็บเธอไว้ทุกคน อ่ะ โอ้โหมาตึ๊ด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 โอ้โหแบนใครดีอะแบนตัวนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม แบนยังไงดีอะ เห็นปะ ซึ่ง อย่างหนึ่งนะคุณเล่น RTA คุณต้องไปศึกษาเอานะว่าถ้าคุณแบนตัวเนี้ยเขาจะใช้ mana เท่าไหร่ในการใช้จากตัวไฟ เพราะว่าเราแบนจากลมปุ๊บเขาใช้จากไฟแน่นอนถูกปะ ต่อมาถ้าเกิดเราแบนบูมไฟเขาใช้บูมลมผูกจิตแน่นอนบูมลมใช้ mana เท่าไหร่ ติดเหม่อลอย แล้วใครติดเหม่อลอยได้บ้างถ้าเกิดบูมลมใช้ skill แล้ว skill co-op ของจักรลมมันติดเหม่อลอยไหมคือคุณอาจจะรู้ทั้งรู้ว่ามันติดเหม่อลอยแต่ว่ามันอยู่ใน skill co-op หรือเปล่าถ้าอยู่ใน skill co-op combo เนี่ยก็จะดูแย่ลง เพราะว่าหลักๆแล้วจากลมเรามาติดเหม่อลอย โอเคก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะก็สำหรับใครที่เป็นสุลต่านผมก็เชียร์ให้คุณกดนะฮะ ควรกดมาทุกตัวครับ กดมาขนาดไหนก็กดมาเยอะๆเลยครับเพราะว่าถ้ากดมาไม่เยอะ ก็ ไม่มี devil ครับ <laughs> devil ไม่พอกินครับ คิดสภาพนะเรากดตู้ละตัว2ตัว devil ยังแทบไม่พอใช้ ไอ้ตู้นี้เรามาทีเดียวกด4ตัวจะเอา devil ที่ไหนมาให้น้องกิน ถูกไหมต้องไปรีตัวอื่นมาเพื่อน้องเลยนะ ว่าเราจะไปรีใครอ่ะเอาจริงๆคุณจะไปรีใครไปรีโอ้โหทุกวันนี้ แวมลมก็ไม่อยากรี นูสามสีก็ไม่อยากรี ด้าลมก็ไม่อยากรี เจนอสกาโลซิลเวอร์แฟง เคียวลม ผมไม่ นี่อันนี้คือตัวที่ผมใช้อยู่อ่ะ คือผมใช้หมดเลยแล้วผมจะรีใครอ่ะ มีใช้น้อยๆหน่อยก็ด้วงแสงเฮ้ยแต่แสงมืดอ่ะให้ผมรีแสงมืดหรอโอ้ยทำร้ายจิตใจแล้วแสงมืด รีมาไม่มี devil ด้วย <laughs> คือด้วงแสงกินเศษด้วงแสงด้วยกันเองจน skill เต็ม awake 15นะฮะรีมาไม่มีประโยชน์เลย อาร์คน้ำก็เหมือนกันเต็มหมดแล้วโดยที่ไม่ต้องใช้ devil นกแก้วน้ำก็ได้ devil มาหน่อยนึงประมาณ2ตัว ที่เหลือก็คือกินเศษนกแก้วตัวเองหมดแล้ว คือแบบโอ้แล้วผมจะไปรีใครอ่ะจินไฟจินน้ำไม่ต้องพูดถึงเพราะมันไม่ได้กิน devil <laughs> น้องล่มน้ำก็กิน devil เป็น ระดับหนึ่งแต่ไม่ได้เยอะมากแต่ ล่มน้ำก็ยังใช้อยู่บ้างไง เห็นไหมเพราะฉะนั้นโอ้โหตู้นี้ สำหรับผมนะไม่วาน ไม่แนะนำ กดมาก็ช้ำเปล่าๆไม่ได้ใช้ โอเค ก็สรุปกันตามนี้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามผมกันด้วยนะเจอกันใน Open Chat นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ